โคมไฟโซล่าเซลล์แบบนี้แผงโซล่าเซลล์เสียอย่าเพิ่งทิ้งนะครับทำแบบนี้ใช้ต่อได้อีกนานแถมสว่างยาวนานเพิ่มขึ้นใช้แก๊สเป่าไปนะครับค่อยๆเป่าไปเรื่อยๆจิ้มไปนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับทุกคน สิบโมงกว่าครับแดดแรงนะครับแดดแรงมากนะครับ สวัสดีครับผมปุ้ยมิสเตอร์ปุ้ยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันและแชร์ประสบการณ์การซ่อมโคมไฟโซลาร์เซลล์ให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับเชื่อว่าพ่อบ้านแม่บ้านหลายท่านนะครับคงจะคุ้นหรือเคยผ่านตาหรือเคยใช้งานนะครับโคมไฟโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับผมแล้วเกิดตอนนี้แผงเสียนะครับบางคนจะนำไปทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ก่อนก่อนที่จะไปดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับนี่นะครับเป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับผมตอนนี้แผงนะครับผมได้ลองทำความสะอาดไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีไฟสายก็ขาดนะครับเดี๋ยวจะลองถอดเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแผงนะครับยังสามารถผลิตไฟได้หรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวถอดแผงออกก่อนครับ ครับก็มาเปิดดูนะครับแผง นี่นะครับสายก็ขาดออกนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปวัดไฟดูนะครับว่าแผงยังสามารถผลิตไฟได้หรือเปล่านะครับก็ใช้มัลติมิเตอร์นะครับจิ้มไปนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ มันไม่ขึ้นแล้วนะครับทุกคนเรามาดูนะครับว่าหลอดไฟเสียหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวมาถอดดูหลอดกันครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดนะครับนี่นะครับหลอดไฟยังมีสกรูขันออกอีก เดี๋ยวผมลองเช็คแบตเตอรี่ก่อนนะครับว่าแบตเป็นอย่างไร ยังมีไฟอยู่นะครับเนี่ยเหลือ สองจุดเจ็ด นะครับไฟยังมีอยู่นะครับแสดงว่าแผงโซลาร์เซลล์ไม่ชาร์จนะครับไม่ก็เป็นตัวแผงวงจรนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาวิธีเช็คนะครับว่าไฟยังทำงานอยู่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเช็คนะครับว่าหลอดไฟยังติดอยู่หรือเปล่านะครับก็ใช้ถ่านที่ผมมีนะครับเป็นอะไรลองแตะดูนะครับทุกคนบวกเข้าบวกลบเข้าลบเลยนะครับขั้วของสายไฟเนี่ยนะครับสายไฟอันนี้ก็สีแดงนี่บวกส่วนอันนี้ก็เป็นลบนะครับเดี๋ยวลองแตะดูนะครับว่าหลอดไฟเสียหรือเปล่านะครับ อ่าหลอดไฟไม่เสียนะครับทุกคนหลอดไฟไม่เสียนะครับเราดูวงจรนะครับว่าเช็คไงได้บ้างเดี๋ยวผมจะลองใช้สายนะครับของแผงโซลาร์เซลล์เสียบนะครับแล้วก็จะแตะถ่านเข้าไปนะครับเหมือนเป็นการชาร์จนะครับเข้าขั้วบวกขั้วลบนะครับ อันนี้จะเป็นการชาร์จนะครับเดี๋ยวผมนะเห็นไหมครับแผงใช้ได้นะครับอันนี้ผมชาร์จไฟเข้าไปนะครับผมจำลองว่าเป็นโซลาร์เซลล์ชาร์จไฟเข้าไปนะครับถ้าเกิดแดดหมดก็ปล่อยสายปุ๊บ อ่านี่ไฟติดอยู่นะครับแสดงว่าวงจรนะครับยังใช้ได้อยู่โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มการแก้ไขนะครับที่ผมบอกไว้ว่าทำแบบนี้จะใช้ได้อีกนะครับแล้วก็ใช้ได้นานเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะทำอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวถอดออกก่อนเลยนะครับ ถอดไฟด้วยนะครับทุกคนถอดแผงวงจรออกนะครับ อย่างแรกที่ผมจะทำวันนี้นะครับก็คือเพิ่มแบตเตอรี่หรือถ่านเข้าไปอีกหนึ่งก้อนนะครับก้อนนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับแต่ก็ใช้ได้ไม่นานนะครับเพราะว่าความจุน่าจะน้อยนะครับตัวนี้ถ้าเกิดให้เดาก็จะประมาณน่าจะประมาณสักพันมิลลิแอมได้นะครับผมส่วนตัวนี้นะครับผมซื้อมาใหม่นะครับก้อนสีเขียวนี้นะครับสเปคนะครับที่เขาระบุไว้นะครับประมาณ สามพัน นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูท้ายคลิปนะครับผมจะทำการนะเพิ่มนะครับจะไม่ถอดอันเก่าทิ้งนะครับถ้าเกิดเราถอดอันเก่าทิ้งเราก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ก้อนเก่ายังดีอยู่นะครับผมจะเพิ่มเข้าไปนะครับตรงนี้ทีนี้นะครับมันจะติดนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ดี ไอ วาย นะครับผมตรงนี้เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับผมว่าผมจะทำอย่างไรนะครับผมก็เดี๋ยวถอดนะครับออกก่อนใช้แก๊สนะครับเป่าค่อยๆเป่าไปเรื่อยๆ เป่าแล้วก็กดลงไปเรื่อยๆนะครับ ขยายช่องใส่ถ่านหรือว่าแบตเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองเอาแบตมาวางดูนะครับได้ไหมสองก้อนนะครับ นะครับได้แล้วประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะทำการบัดกรีขั้วถ่านกันก่อนนะครับทุกคน แต่แล้วก็ออกเนี่ยครับติดแล้วนะครับ นับนะครับหนึ่งสองสามเอาออกครับเนี่ยนะครับพยายามจะจี้นานนะครับเดี๋ยวร้อนเกินนะครับ หนึ่งสองสามเอาขึ้นเสร็จแล้วเราก็นำถ่านก้อนใหม่นะครับมาต่อขนานกันนะครับกับก้อนเก่าลบเข้าลบบวกเข้าบวกนะครับ ต่อถ่านหรือแบตนะครับเข้าไปเพิ่มแล้วนะครับวางไว้ตรงนี้นะครับก็แผงวงจรมาใส่นะครับ โอเคนะครับใส่ถ่านไปแล้วเดี๋ยวผมลองหลอด หลอดไฟอีกเนี่ยนะครับเห็นไหมครับทุกคนสว่างจ้าเลยนะครับอันนี้แบตก้อนใหม่เพิ่มไปนะครับโอเคนะครับวงจรใช้ได้นะครับก็ประกอบคืนนะครับ นี่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าใช้งานได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมประกอบในส่วนของโคมไฟเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่นะครับทุกคนในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมจะใช้แผงโซลาร์เซลล์จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำการรีวิวไว้มาใช้ร่วมกับตัวนี้นะครับถือเป็นการอัปเกรดนะครับแผงให้ใหญ่ขึ้นนะครับนี่นะครับจากแผงเดิมทุกคนทุกคนดูนะครับเนี่ยนี่แผงเก่านะครับที่มากับโคมไฟนะครับซึ่งเล็กนะครับมากนะครับผมนี่นะครับสี่แผงนะครับเพิ่งจะเท่ากับแผงนี้นะครับแผงเดียวจ็อกเก็ตที่ติดมากับตัวแผงนะครับเสียบได้พอดีเลยนะครับเนี่ยเสียบเข้าไปได้พอดีเลยเห็นไหมครับก็ใช้งานได้เลยนะครับถือว่าเป็นการอัปเกรดนะครับแผงให้ใหญ่ขึ้นเลยนะครับผมจะไปติดตั้งและจะทดสอบให้ทุกคนดูกันนะครับว่าจะสว่างได้นานกว่าเดิมหรือเปล่านะครับผมก็วันนี้ประมาณ สิบโมงกว่าครับแดดแรงนะครับแดดแรงมากนะครับก็ชาร์จไว้นะครับเดี๋ยวมาติดตามชมตอนเย็นนะครับว่าไฟจะติดหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มนะครับนิดๆนะครับฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับผมแต่ก็ยังมองเห็นแสงอยู่นะครับตรงนู้นนะครับไฟก็ทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะสว่างถึงตอนเช้าหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะออกมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ครับผมทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับก็ผมออกมาดูไฟนะครับก็ยังติดนะครับอยู่นั่นเห็นไหมครับผมเดินมาไฟติดอยู่นะครับ ไฟติดนะครับสว่างแล้วนะครับผมนี่ บริเวณ ข้างๆนะครับ ตอนนี้ก็ มีคนนะครับเอารถมาจอดแล้วนะครับ ทุกคน สี่ทุ่มนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะออกมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม ผมยืนนิ่งๆไฟก็จะดับนะครับ ถ้าผมขยับตัวนะ ไฟติดนะครับ ครับผมทุกคนตอนนี้ก็ประมาณเวลา ห้าทุ่ม ยี่สิบสามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาออกไปดูนะครับ ว่าไฟยังติดอยู่หรือเปล่านะครับ นะครับ ไฟตอนนี้ก็ยังติดอยู่นะครับ ทุกคนนี่สว่างจ้าเลยนะครับ ผมเดินมานะครับ มืดแล้วนะครับ ไฟก็ยังติดนะครับ ห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวมาตามชมกันอีกนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ตีห้าครึ่งนะครับ ไฟก็ยังติดอยู่นะครับ เห็นไหมครับว่านะครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับ ไฟก็ยังติดอยู่ โอเค ครับผมหลังจากเมื่อคืนนะครับ ที่ผมได้ออกมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ผมว่าไฟสว่างถึงตอนไหนครับ ก็ล่าสุดนะครับที่ผมออกมาก็ตีห้าครึ่งนะครับ ไฟก็ยังสว่างสำหรับวันนี้นะครับก็สำคัญนะครับ เดี๋ยวจะมาติดตามนะครับ ชมว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่นั้นนะครับ จะเพียงพอต่อการชาร์จนะครับ ถ่านที่ผมใส่เพิ่มเข้าไปให้เป็นสองก้อนหรือเปล่านะครับ ผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าคืนนี้ไฟนะครับจะกลับมาสว่างจนถึงเช้าเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ถ้าติดถึงจนถึงเช้านะครับ ก็จะโอเคมากเลยนะครับ
วันที่สองนะครับ เวลาทุ่มตรงนะครับ ฟ้าก็มืดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีแสงมองเห็นอยู่นะครับด้านนอกนะครับ ตอนนี้ไฟโซล่าเซลล์นะครับทำงานแล้วนะครับ สว่างดีนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าหลังจากที่ชาร์จนะครับ วันนี้นะครับด้วยแสงไฟจะสว่างถึงเช้าเหมือนกับเมื่อวานนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็ติดตามชมพร้อมกันนะครับ
ตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ไฟก็ยังติดอยู่ นะครับ ยังสว่างดีนะครับ เดี๋ยวนะครับออกมา อัปเดตอีกครั้งนะครับ ช่วง น่าจะช่วงนะครับตีห้าอีกนะครับผมทุกคนตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งนะฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับ แต่ไฟก็ยังติดอยู่นะครับเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับคนตอนนี้นะครับก้อนสีเขียวก็เต็มแล้วนะครับ นี่นะครับได้เท่าไหร่นะครับ สองพัน นะครับนิดๆนะครับ สองพันเก้าสิบเก้า มิลลิแอมนะครับ ก็ตามราคาครับก้อนนี้เจ็ดสิบบาทนะครับ
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางการซ่อมหรือว่าการอัปเกรดโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจอุปกรณ์แผงโซลาร์เซลล์หรือว่าแบตเตอรี่นะครับต่างๆเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์สั่งซื้อไว้ที่รายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็สามารถคลิกเข้าไปสั่งซื้อเพื่อมาอัปเกรดโคมไฟโซลาร์เซลล์กันได้นะครับผมสามารถดูคลิปเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์อื่นๆได้ที่ตรงนี้นะครับผมและหรือคลิปวิดีโออื่นๆก็ข้างบนนี้นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ติดตามก็สามารถกดติดตามที่โลโก้กลมๆตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ